Geeny Channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geeny Channel วันนี้มาทานอาหารที่ร้าน Aka อยู่แถวเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต ร้านอาหารญี่ปุ่นแนวปิ้งย่าง ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทขึ้นไปจ้า น้ำแบบ refill คุ้มกว่า ที่นี่เขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ มีหลากหลายราคาให้เลือกนะจ๊ะ แบบนี้ไงปิ้งปิ้งย่างย่างพลิกไปพลิกมานอกจากปิ้งย่างแล้วก็ยังมีนี่ซุปกิมจิด้วย อันนี้เป็นมันกับเบคอน น่ากินใช่ไหมล่ะ กินแบบนี้ละจ้าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย ขอบอกเลยว่าตอนมันร้อนๆเนี่ยอร่อยมากฟินเวอร์ นอกจากหมูแล้วเขาก็ยังมีเนื้อให้ด้วยนะจ๊ะ และนี่แทน pork chop มีเนื้อหมู มีเนื้อ มีเป็นแบบซีฟู้ดด้วย แล้วก็มีผักด้วย มีเห็ดด้วย กินรวมๆกันอร่อยมากเลย ระยิบระยับมาก นี่ไงซีฟู้ด มีปลาหมึก มีกุ้ง มีปลาแซลมอนด้วย มาอีกแล้วจ้าแทนแทน pork chop ชิ้นเบ้อเริ่มเลย กินให้จุกเลยจ้า pork chop อันเดียวก็อิ่มแล้ว
วิถีเน็ตไอดอล
เตาแบบนี้ดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมไม่กระเด็นเลย อันนี้ของชอบเลยเห็ดพันเบคอน อร่อย อร่อยมากเลยนะคะที่นี่ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาลองกินกันดูนะ คุ้มมาก คำเตือนนะ อันนี้ pork chop ตัวตัดกำลังเลยจ้า ถ้าใครจะกินก็อย่าลืมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้นะจ๊ะ จุกจ้าเจอ pork chop ไปชิ้นเดียวแทบกินอย่างอื่นต่อไม่ไหวเลย ที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีเวลากำหนดอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมง 45 โดยประมาณนี้ค่ะ คำเตือน ต้องมีสติเวลาสั่งอาหารตอนกำลังหิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Geeny Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย